คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ Frost Magical Ice of Siam พัทยาจ้า และนี่คือบรรยากาศภายในของเขานะคะ จุดแรกที่เรามาถึงเนี่ยเราก็จะเข้ามาชำระเงินเป็นการเช่ารองเท้านะคะทุกคน แล้วเราก็จะเดินมานี่ตรงห้องที่เขาเช่ารองเท้าเพื่อมาเลือกไซส์รองเท้าของเรา ซึ่งตอนนี้รองเท้าของแม่ก็ได้มาแล้วหนึ่งคู่เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเช่าเอ่อเป็นเสื้อกันหนาวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือรับได้เลยเพราะว่าเราจ่ายมารวมกับค่าบัตรแล้วป๊าป๊าโจก็คือแบบว่าพร้อมมากส่วนน้ำขิงนี่จ้ะพร้อมแล้วนะจ๊ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนเมื่อเราพร้อมแล้วเราก็ไม่รอช้า เราจะเข้าไปข้างในกันเลยจ้า และเข้ามาห้องแรกห้องนี้นะคะ มันก็จะคือห้องเหมือนแบบพักอะพักก่อนอะไรเงี้ยก่อนจะไปพบกับอุณหภูมิติดลบสิบห้านะคะทุกคน ก็ไปจ้ะพร้อมกันยังถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไม่รอช้า เปิดประตูเข้าไปตะลุยความหนาวกันเลยแทนแทนนี่จ้ะทุกคนบรรยากาศภายในภายในก็คือจะมีแกะสลักเป็นน้ำแข็งมาแกะสลักรูปร่างต่างๆ สวยงามตามท้องเรื่องมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าตอนเข้ามาแรกๆอ่ะมันยังไม่รู้สึกหนาวหรอก มันก็เดินได้แบบชิลๆกันไปนี่ ก็จะมีแบบว่าสวยงามอยู่นะ แล้วก็เป็นทำเป็นนี่ เป็นถ้ำเป็นอุโมงค์แบบนี้เลยให้เราไปเดินเล่น นี่มีแม้กระทั่งรถตุกๆขึ้นไปขี่กันได้ด้วยจ้า แล้วเรานะก็เอาหางบัตรนะคะมาแลกกับเครื่องดื่มก็จะเป็นเนี่ยค่ะโค้กสไปรท์แฟนตาอะไรตามเนี่ยตามที่เขามีอะทุกคนก็ได้คนละหนึ่งแก้วเราก็จะไปกินกันแบบเย็นๆนี่ และที่พีคคือมันเล็กๆแค่นี้เลยทุกคน แต่คือมันหนาวก็กินไม่ค่อยได้หรอกดูดิยังเอามือจับไม่ได้เลยเห็นปะน้ำขิงก็บอกว่าอืมอร่อยก็เนาะเข้ามาแล้ว ไปจ้ะทุกคนจากนั้นนะพอเรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนเราก็จะเอาแก้วใบนั้นเนี่ยไปปาทิ้งกันตรงจุดนี้ เหมือนเป็นจุดที่แบบว่ามาระบายอารมณ์กันหน่อยนะจ๊ะปาเข้าไปโพะนี่มันจะมีหลายคนเลยที่กินไปแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวไปดูป๊าป๊าปาบ้าง
มันเป็นที่ระบายอารมณ์ ระบายอารมณ์ ระบายอารมณ์ว่า เข้ามาทรมานตัวเองทำไม <laughs> ในนี้ก็คือบอกเลยว่า เย็น <laughs> ทุกคนเมื่อกี้เราไม่ไหว <laughs> เราก็เลยต้องออกไปพักด้านนอกก่อน ไปเราจะไปลุยกันต่อเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตรงเอ่อสำหรับเป็นสไลเดอร์อะไรแบบนี้นะไปเข้ามาอีกห้องนึงนะคะทุกคนห้องนี้จะมีอ๋อหิมะหิมะ
หิมะตกเลยแหละ
เออมันก็เดินเลื่อนอย่างนี้แหละหิมะโอ้นี่ไงหิมะแล้วว่ะหิมะตก <laughs> อันนี้นะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์นี้ ไปค่ะสองพ่อลูกเดินกันไปแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะสไลด์กันลงมา <laughs> มาเลยน้องขิง
แต่มันแต่มันลื่นมากนะ
นี่ อันนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์อีกอันหนึ่ง ค่ะ ตอนนี้แม่ออกมาแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าไม่ไหวแล้วนะ สภาพคือแบบว่าเราไม่ได้เตรียมตัวพร้อมนะคะ ไม่เหมือนเราไปต่างประเทศอันนั้นเตรียมตัวพร้อมอันนี้คือแบบทุกคนดูชุดกางเกงขาสั้นด้วยมีแค่เสื้อกันหนาวตัวเดียว ซึ่งมันไม่อยู่อยู่แล้วนะทุกคนก็เลยออกมานั่งรอแต่สองคนนั้นคือแบบเขาไปเล่นกันต่อนะคะทุกคนสำหรับที่นี่นะค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะเด็กก็คือ สองร้อยห้าสิบแต่ว่าอย่างน้ำขิงนี่คือปัตตีเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็จะเข้ามานะก็จะเป็นไปต้องเช่ารองเท้านะคะ เก้าสิบ บาท ก็จะได้ถุงเท้ามาคู่นึง แล้วถามว่าใครอยากซื้อถุงมือเนาะก็อยู่ที่ หกสิบ บาทนะจ๊ะ อันนี้นะคะคือด้านหน้าทางเข้านะคะทุกคน ตอนที่เราเข้ามาเราถ่ายไม่ไหวเพราะมันร้อนมากแล้วตอนนี้มันเย็นแล้ว ด้านหน้าก็จะเป็นอืม เป็นแบบโซนน้ำ ทำทีเหมือนเป็นโซนน้ำแข็งจริงๆไม่ใช่น้ำแข็งนะแต่ว่า เป็นเขาเรียกอะไรดี <laughs> ประติมากรรมที่แบบสวยงามมากคือจริงๆอะมาเดินชมก่อนได้แต่ว่า ควรจะมาตอนประมาณเนี่ย แดดร่มลมตกไปแล้วนะคะทุกคนคือเข้าไปเที่ยวข้างในเล่นก่อนแล้วค่อยออกมาชมด้านนอกแบบนี้นะก็สวยดีนะคะ
และนี่คือภาพประติมากรรมด้านหน้านะคะ ก่อนที่เราจะไปสัมผัสกับหิมะอันหนาวเหน็บนะคะทุกคนซึ่งเราควรจะแบบว่ามาชมหลังจากที่เราเข้าเมืองหิมะไปแล้วนะทุกคนบรรยากาศก็คือแบบว่าสวยงามมากๆแล้วทุกอย่างคือแบบขาวโพลนนะคะทุกคนอันนี้นะนี่ Frost Magic Eye of Siam เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่แบบว่าต่างชาติเขาก็มากันนะ คนไทยอย่างเราก็ควรจะมาเยือนกันสักครั้งนะคะเผื่อใครแบบว่ายังไม่เคยไปเที่ยวประเทศที่มีหิมะมาที่นี่แทนก็ได้นะจ๊ะคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีค่ะ